คณะชมรมรักสุขภาพซึ่งท่านรวมกันกว่าพันปีนะคะ สุขภาพดีสวยงามนะคะด้วยความตั้งใจอยากจะมาร่วมต้อนรับคณะกรรมาธิการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งของพี่น้องชาวกบินทร์บุรี วันนี้เรามาด้วยกันสามโคกนะคะโคกสั้นโคกรานโคกอุดม บ้านม่วงและ นาคำ เสียงปรบมือเป็นจังหวะเด้อพี่น้องอสมคะ ขอเสียงพี่น้องนางรำหน่อยค่ะ การรำชุดนี้เป็นความรวมมือร่วมใจของพี่ชันน้องชาวกบินทร์บุรี นะคะรวมกันเพื่อที่จะมาร่วมส่งกำลังใจเป็นการต้อนรับเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนา ที่จะมาร่วมต้อนรับคณะกรรมาธิการนะคะซึ่งวันนี้ ท่านได้เดินทางมาไกลจากกรุงเทพมหานครเพื่อที่มาพบกับสาวงามนะคะ อายุรวมกันกว่าพันปี นะคะ ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ ตอนนี้เราเรียกว่านี่ยังมาไม่ครบนะคะท่านบอกวันนี้ รวมตัวกันแค่ครึ่งวันนะคะ ชุดสวยๆที่อยู่ด้านหน้ามา คณะนางรำในชุดสีฟ้ามาจากหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านนาหรือบ้านนาคำนะคะซึ่งมีคุณมนทาปากวิเศษเป็นหัวหน้าชุดการแสดงและผู้ฝึกสอนคณะนางรำทั้งห้าชุดนะคะ ชุดสีขาวชมพูสวยๆนะคะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้บอกแล้วแดดแรงแค่ไหนก็สู้มาจากโคกอุดม ขอพี่น้องอสมเราปรบมือให้ทีมงานโคกอุดม ส่วนขวามือสุดสีเหลืองสวยนำโดย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะป่าจิกรัชดาป่าจิกเนี่ยนะคะพร้อมหัวหน้าคณะมาจากบ้านโคกสั้นค่ะ และทีมงานจากโคกรานด้วยชุดสี ม่วงใช่ไหมคะ เสียงปรบมือให้ทีมงานจากโคกราน บ้านม่วงอีกสามสาวงามสีแดงเหลืองเช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการสร้างร่วมใจของพี่น้องชาวกบินทร์บุรี ที่มาร่วมต้อนรับนะคะคณะกรรมาธิการการศึกษาสำนัก กรรมาธิการสามสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะและแขกผู้มีเกียรติซึ่งวันนี้นำทีมมาโดยท่านสาธารณสุขอำเภอกบินทร์บุรีท่านอดุลการงานแขกผู้มีเกียรติท่านสจประทีปทิพย์รอดนะคะ ซึ่งทีมงานของเราวันนี้ได้นั่งร่วมต้อนรับทุกท่านอยู่นำทีมโดย ท่านสารวัตรกำนันนะคะวัชระ โพตะนะคะท่านผู้ช่วย สุรัตน์ดวงสุยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ท่านแพทย์ประจำตำบลท่านสมชัยชื่นอารมณ์นะคะ ร่วมกับตัวแทนของผู้นำชุมชนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามอีกทั้งสองท่านท่านรัตดามีตาผู้ช่วยถนอมรัตน์นะคะ คงสาอีก คณะทำงานที่มาร่วมต้อนรับ นะ เรียกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้ต้อนรับคณะกรรมาธิการการศึกษาจากสภาผู้แทนราษฎร เป็นโอกาส ดียิ่งที่ ทีมงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาซึ่งนำโดยท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาท่านฉัตรมังคลมังคกุล แล้วก็คณะผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่นะคะวันนี้มาร่วมต้อนรับ คณะ กรรมาธิการนะคะ ด้วยความ แม้บรรยากาศ จะร้อนแต่วันนี้พวกเราทำด้วยใจ ใบหน้าที่รอยยิ้มสวยใส นะคะวันนี้ เรียกว่ากันแดดก็เอาไม่อยู่นะคะตอนนี้นะคะแต่เราตั้งใจต้อนรับทุกท่าน เรียกว่าช้างเข้านาพญาเข้าบ้าน พี่น้องชาวกบินทร์บุรี แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องจากโคกอุดม โคกรานโคกสั้นบ้านม่วง ได้รวมตัวกับพี่น้องชมรมรักสุขภาพตำบลบ้านนาได้ร่วมกันที่จะร่วมร่ายรำเป็นการต้อนรับผู้มาเยือนนะคะถือว่าโอกาสนี้เราได้ต้อนรับท่านสาธารณสุขอำเภอกบินทร์บุรีและท่านคณะกรรมาธิการเสียงปรบมือดังๆค่ะ